ชนเหล่าใดเนี่ยนะ มีโสตประสาทที่ดีเนี่ย พระองค์บอกให้ปลงศรัทธาในตถาคตเถิดนะ การมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ยากโยม แล้วเกิดเป็นมนุษย์จะได้เจอคำสอนของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยากมาก พระองค์บอกเรื่องของการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ว่าสัตว์จะได้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยยากมาก ในการท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ถ้าเธอไปเกิดเป็นสัตว์นรก เธอก็ไม่มีโอกาสอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าเธอไปเกิดเป็นเดรัจฉานก็ไม่มีโอกาส เธอไปเกิดเป็นเปรตวิสัยก็ไม่มีโอกาส เธอไปเกิดเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากเกินไปก็ไม่มีโอกาส ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์แล้วไม่เจอสัมมาสัมพุทธะก็ไม่มีโอกาส เกิดมาเป็นมนุษย์เจอพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ แต่พุทธเจ้าไม่แสดงธรรมก็ไม่มีโอกาส เช่นมาเจอพระปัจเจก หมดโอกาสอีก เกิดเป็นมนุษย์เจอพุทธเจ้า พุทธเจ้าตรัสรู้แสดงธรรม แต่เธอวิปลาสเป็นบ้า ก็ไม่มีโอกาสอีก ดังนั้นจังหวะของสัตว์โลกที่จะเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วได้เจอคำสอนสัมมาสัมพุทธะ ยากมากโยม ยากมาก วันนี้โยมก็ผ่านความยากเหล่านี้กันมาแล้ว ได้เจอแล้วนะ วันนี้ได้เจอคำพระตถาคตแท้ๆนะ 2,000 กว่าปีที่พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้นะ